สวัสดีค่ะ ฝากช่อง YouTube สุหันษาพาเพลินด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูการปลูกต้นกระชายกันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้คือเรา มันจะเป็นแบบนี้คือเราเอา อ่าหน่อหรือหัวหัวนะคะ ไม่ใช่หน่อหัวของกระชายนะคะ มาปลูกแล้วนะคะ เพื่อพอเราปลูกเสร็จแล้วเนี่ย มันก็รดน้ำไปเรื่อยๆ มันก็จะโตออกมาเป็นต้นที่มีใบนะคะ เดี๋ยวเอา ก้มลงนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาแต่ละต้นเนี่ยค่ะ แต่ละต้นนะคะ ออกมาใส่กระถางอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอากระถางนะคะ เอาดินใส่เพื่อที่จะ เอาแยกออกมาเป็น ใส่ต้นละกระถางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ดินนะคะ เป็นดินที่เราจะเอามาปลูก เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นดินที่สำหรับแบบเหมือนแบบปลูก อ่า เขาจะบอกว่ามันเป็นเขาเรียกบุญ ดินเพาะปลูก นะคะ อันนี้เป็นปลูกพวก มันจะมีดินมันจะมีหลายแบบ แต่อันนี้สำหรับปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็ ต้นไม้นะ ดอกไม้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามา เราก็เอาดินนะคะ ใส่ลงไป นะคะ อาจจะมีเสียงกุกกักกุกกักนิดนึง นะคะ โอเคนะคะ เราก็จะเนี่ยดินพวกนี้เราก็จะเอา เทลงไปนะคะ เทดินลงไป เห็นไหมคะ ค่ะ นี่ เราก็จะเทลงไปก่อน นะคะ ทีนี้ เราก็จะเอาตัวนี้ นะคะ เพื่อที่จะเอาต้นที่หน่อที่มันอยู่ในนี้ออกมานะคะ เราก็จะแบบ นะคะ ทำอย่างนี้ ขุดออก มานะคะ เพื่อที่จะเอาหน่อเอาต้นมันขึ้นมา นี่นะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็ นะคะ ตรงนี้นะคะ เอาลงไป นี่นะคะ ก็ปลูก กดดิน ตักดินมาใส่ ปลูกต้นไม้เนาะ พอดีเราก็จะปลูกไว้เสร็จแล้วเราจะได้เอาไปทำบุญนะคะ ปลูกต้นกระชายนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำบุญ คือเอาไปให้วัดนะคะ ท่านก็จะได้เอาไปทำ ไปต้มนะคะ ทานค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่เราก็จะได้แล้วหนึ่งต้นต่อหนึ่งกระถาง เราก็ไม่ได้ใส่ดินมากเท่าไหร่ ดินนี้ก็จะซื้อซื้อมา ก็จะถุงละประมาณ สิบบาท แต่บางที่ก็เจ็ดถุงร้อย แต่ว่าอันนี้ไปซื้อที่แหล่ง นะคะ ก็เลยได้ ค่ะ นี่ก็จะเสร็จหนึ่งต้น สวยไหมคะ ต้นกระชายของเราค่ะ ค่ะ แล้วก็มา อีกต้นนะคะ ซื้อมาห้ากระถาง เราจะปลูก ลงไปนะคะ เราก็จะใส่ดินไว้ เดี๋ยวคิดว่าต้องไปซื้อมาอีก เพราะว่ามันยังมีอีกหลายต้น ที่ มันต้อง ขยายออก เพราะว่าหนึ่งกระถางถ้าเราปลูก ต้นมันหลายต้นเกินไปมันก็จะแออัดกันนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะเอา ต้นนี้ออกมา ต้นนี้จะใหญ่หน่อย นะคะ โอ้ย มันโดนอันนี้ ต้นนี้จะใหญ่หน่อย เราใส่ ปุ๋ยก็เป็นพวกปุ๋ยขี้วัว นะคะ พอดีซื้อ ปุ๋ยแบบปุ๋ยขี้วัวค่ะ มาใส่ อืม อันนี้คือต้นอะไร ต้นนี้คือรากมัน แล้วก็เทดินลงไปเลยค่ะ ให้มันแบบ โอเค แล้วก็เกลี่ยดินนะคะ ปลูกไว้เป็นพืชผักสวนครัวของเรา นะคะ เวลาที่เราจะทำน้ำยาขนมจีนอะไรเรา นี่ต้นที่สองแล้วค่ะ สองต้นแล้วนะคะ เรามาดู ต้นที่สามกำลังจะมานะคะ ขออนุญาตที่อาจต้องนั่งท่าแบบนี้นะคะ ถ้าไม่สุภาพยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ จ้า นี่นะคะ ดินเนี่ย ใช้ดินเยอะค่ะ ปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะปลูก ปลูกต้นไม้ก็จะใช้ดินนะเนาะ เราก็ทำไปนะคะ เพราะว่ามันก็ บางทีเราก็ไม่ต้องไปนั่งไปซื้อ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ย อันนี้กำลังจะออกหน่อ เอาไงล่ะทีนี้ เอาวันไหนก่อน เดี๋ยวเอาต้นนี้ปลูกก่อนนะคะ มันจะออกหน่อแล้วอะ ทำยังไงดี อันนี้ขอปลูกที่มัน พอดีเมื่อกี้ขุดออกมาว่าแล้วทำไมมันเป็นแบบ หน่อมันกำลังจะขึ้นพอดี สุอาจจะฝังลึกไปรอบที่แล้ว บางบางบางหัว มันอาจจะแบบ เราอาจจะฝังเขาลึกเกิน นี่ค่ะ แค่นี้เดี๋ยวเขาก็จะปลูกของเขาออกมาเอง ต้นนี้จะไม่เห็นเป็นต้น แค่นี้นะคะ แล้วก็มาดูนี้ต่อนะคะ อ่า เราก็เทดินลงไป ชีวิตคนเรานะคะไม่ต้องอะไรมากค่ะ อยู่กับธรรมชาติให้มากๆนะคะช่วงนี้ เป็นคนที่ชอบแบบอยู่กับธรรมชาติชอบปลูกต้นไม้ชอบปลูกดอกไม้อะนะคะ บางทีนะคะ คนเราก็ทำงานทำอะไรกัน จนไม่มีเราก็ไม่ไม่ได้มีเวลาว่างอะเนาะแต่อันนี้ก็ไม่ได้ว่างนะคะเพียงแต่ว่ามันยัง อ่า เราก็ต้องจัดสรรเวลาของเราเองนะคะ ค่ะนี่ ต้นที่สี่แล้วค่ะ หมายต้นที่ห้า ต้นที่ห้าแอนแอน ต้นที่ห้ามาแล้ว มันเป็นความสุขที่หาซื้อไม่ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเงินทองอะไรมากมายนะคะเราอยู่ในความสุขในแบบฉบับที่ของเราเป็นอยู่นะคะ ความสุขของแต่ละคนมันย่อมไม่เหมือนกันเนาะ เพราะนั้นเราจะไปบอกว่า ให้ทุกคนทำเหมือนเรามันก็ไม่ใช่แต่ว่านี้มันเป็นแนวทางของสุขที่สุชอบแบบนี้นะคะ เป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ร่ำรวยมั่งมีอะไรแต่ก็อยู่ได้ ในแบบฉบับที่เป็นคนชอบ อยู่กับทำอยู่แบบ ง่ายๆอะค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย อันนี้เป็นสองต้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ห้าต้นแล้ว เดี๋ยวส่วนที่เหลือนี้ เราก็จะ เอามา อะไรนะ เอาเอากระถางมาเพิ่มอีกนะคะเดี๋ยวอันนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ปลูกเสร็จอีกทีหนึ่งนะคะที่เราแยกกระถางแล้วนะคะ เป็นต้นที่เรามันกำลังเพิ่งจะขึ้นมาค่ะยังไม่ได้มีใบอะไรมากมีแค่กำลังจะขึ้นใบส่วนอันนี้เห็นไหมคะนี่ก็จะเป็นหน่อ จากหัวที่เราเอาฝังลงไปมันก็จะออกมาเป็นหน่อแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะหนึ่งกระถาง เราฝังไว้สองหน่อมันก็จะออกมาสอง สองต้นนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ต้นเล็กๆที่มันกำลังผุดออกมา นี่จะ เป็นต้นกระชายนะคะที่เราเอาออกจากกระถางที่เราฝังเราปลูกด้วยหัวมันแล้วเมื่อต้นมันโตแล้วเราจะเอามาออกมาตามกระถางนะคะเราก็จะเอามาใส่ แต่ละกระถางนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นต้นกระชายที่เราปลูกไว้แล้วก็จะมีต้น ต้นเขาเรียกต้นอะไรนะฟ้าทะลายโจรไว้ต้นหนึ่งค่ะ นี่ก็จะเป็นกระชาย ก็จะเป็นต้นกระชายที่เราเอาแยกออกมาถ้ากระถางใหญ่เราก็ใส่ได้หลายต้นหน่อยนะคะ นี่นะคะส่วนต้นนี้หน่อมันยังอยู่ข้างในนะคะเดี๋ยวมันยังไม่ ออกมานะคะก็จะมี ตรงนี้อีกนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะประมาณนี้ มีต้นตะไคร้มีต้นข่า ไว้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ เราก็ปลูกไว้เรียงเป็นแถวไว้นะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม จ้ะอันนี้ก็จะเป็นพวก มีมะนาวมีมะนาวด้วยตรงนู้นนะคะ มีมะนาวมีฟ้าทะลายโจรแล้วก็มี ข่า ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ช่อง YouTube สุหรรษาพาเพลินด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ